สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนาน แม้จะมีความก้าวหน้าที่โดดเด่นในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ลาวยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากที่สุดในภูมิภาค เศรษฐกิจของลาว ต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติและการเกษตรเป็นอย่างมาก จึงมีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยภายนอกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ลาวเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนที่คุกคามความสำเร็จที่ได้มาอย่างยากลำบาก วิกฤตนี้ แม้จะเลวร้ายลงจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั่วโลก แต่มีรากฐานมาจากความอ่อนแอเชิงโครงสร้างและนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนการพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีนของเศรษฐกิจลาวทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่มั่นคง แม้ว่าการลงทุนดังกล่าวจะช่วยผลักดันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่ก็ทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้น และกังวลเกี่ยวกับความโปร่งใสและความยั่งยืน นอกจากนี้ลาวยังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับภาวะเงินเฟ้อ ค่าเงินที่ลด และการขาดดุลการค้าปัญหาที่เชื่อมโยงกันเหล่านี้ได้กัดกร่อน อำนาจการซื้อบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน และกดดันทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของประเทศอย่างมหาศาล รัฐบาลลาวได้ตอบสนองด้วยมาตรการต่างๆ ที่มุ่งเป้าไปที่การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ รวมถึงการเข้มงวดทางการคลัง และความพยายามในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศอย่างไรเราก็ตามประสิทธิผลของมาตรการเหล่านี้ยังคงไม่แน่นอน และเส้นทางสู่การฟื้นฟูสัญญาว่าจะยาวนานและยากลำบาก บทความนี้จะเจาะลึกถึงวิกฤตเศรษฐกิจหลายแง่มุมที่เกิดขึ้นในลาว ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริง สำรวจผลกระทบต่อประเทศและประชาชน และวิเคราะห์แนวทางแก้ที่เป็นไปได้และสถานการณ์ในอนาคต กรุณาอย่าลืมช่วยกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั่วโลก ได้ส่งผลกระทบทั่วโลก โดยไม่มีเศรษฐกิจใจที่ไม่ถูกแตะต้องสำหรับลาวประเทศที่ต้องเผชิญกับความเปราะบางทางเศรษฐกิจอยู่แล้ว การระบาดใหญ่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ผลกระทบของการระบาดใหญ่ดังก้องไปทั่วภาคส่วนสำคัญของเศรษฐกิจลาวทำให้ความท้าทายที่มีอยู่รุนแรงขึ้น และผลักดันให้ประเทศเข้าใกล้ภาวะวิกฤตมากขึ้น การท่องเที่ยวซึ่งเป็นแหล่งรายได้จากต่างประเทศ และการจ้างงานที่สำคัญหยุดชะงัก เนื่องจากพรมแดนปิด และมีการจำกัดการเดินทาง การปิดธุรกิจ และการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ยิ่งทำให้ผลกระทบทางเศรษฐกิจทับถมกันมากขึ้น ผลกระทบของการระบาดใหญ่ต่อเศรษฐกิจโลกยังส่งผลกระทบต่อลาวทำให้อุปสงค์สินค้าส่งออกลดลง เช่น แร่ธาตุและสินค้าเกษตรรัฐบาล ลาวต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ได้ดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดใหญ่ มาตรการเหล่านี้รวมถึงการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ธุรกิจและบุคคลทั่วไป การเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพ และการใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสอย่างก็ตาม ผลกระทบอย่างลึกซึ้งของการระบาดใหญ่ต่อเศรษฐกิจลาวที่เปราะบางอยู่แล้ว ได้เผยเห็นถึงความเปราะบางของประเทศ และเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปฏิรูปโครงสร้าง และนโยบายเศรษฐกิจที่ยั่งยืน การระบาดใหญ่ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจอย่างชัดเจน ถึงความเชื่อมโยงกันของเศรษฐกิจโลก และความท้าทายเฉพาะที่ประเทศกำลังพัฒนาต้องเผชิญในการรับมือกับวิกฤตดังกล่าว Please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you. ช่วงนี้เราจะมาพูดถึงการลงทุนของจีนในลาวกันนะครับ ครับ จีนมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และลาว ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด การลงทุนของจีนช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจของลาวได้จริง แต่ก็มีข้อกังวลเรื่องหนี้สิน ความโปร่งใส และการพึ่งพาทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้น จีนเป็นนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ที่สุดของลาว โดยทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์ในโครงการต่างๆ เช่นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำทางรถไฟและเขตเศรษฐกิจพิเศษ การลงทุนเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจ และช่วยให้ลาวหลุดพ้นจากความยากจน แต่การไหลเข้าของเงินทุนจากจีนก็ทำให้เกิดความกังวลเรื่องหนี้สินลาวต้องกู้เงินจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนโครงการเหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนี้ของผู้ให้กู้ชาวจีนทำให้เกิดความกลัวว่าลาวอาจติดกับดักหนี้และสูญเสียอธิบายทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้การขาดความโปร่งใสในข้อตกลงบางส่วน ยังทำให้เกิดความกังวลเรื่องการทุจริต และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม รัฐบาลลาวได้ปกป้องการมีส่วนร่วมกับจีน โดยบอกว่าการลงทุนเหล่านี้สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ แต่ก็ยอมรับว่าต้องเพิ่มความโปร่งใสและความยั่งยืนของหนี้ การหาสมดุลระหว่างความต้องการการลงทุนกับการรักษาความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจจะเป็นเรื่องที่ลาวต้องจัดการอย่างละเอียดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ตอนที่ 4 สกุลเงินในวิกฤต เงินเฟ้อและค่าเงินที่ลดลง เงินกีบลาว ลาวสกุลเงินของประเทศอยู่ในช่วงขาลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อันเนื่องมาจากภาวะเงินเฟ้อที่สูง และค่าเงินที่ลดลงหลายครั้ง วิกฤตการค่าเงินนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจ ลาวบั่นทอนกำลังซื้อกระตุ้นความไม่สงบทางสังคม และบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน ภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นในลาว ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายประการรวมกัน รวมถึงราคาน้ำมันดิบโลกที่สูงขึ้น ห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงัก และการใช้จ่ายของรัฐบาลค่าครองชีพที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อชาวลาว โดยทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยากจน เนื่องจากราคาสินค้าจำเป็นขั้นพื้น เช่นอาหารและเชื้อเพลิงพุ่งสูงขึ้น ในความพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และควบคุมอัตราเงินเฟ้อรัฐบาลลาว ได้ดำเนินการลดค่าเงินหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม การลดค่าเงินเหล่านี้ได้กัดกร่อนมูลค่าของเงินกีบ ทำให้สินค้านำเข้ามีราคาแพงขึ้น และกระตุ้นให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ การลดค่าเงินยังทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความยั่งยืนของทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของลาว ซึ่งจำเป็นสำหรับการชำระสินค้านำเข้าและการชำระหนี้ วิกฤตการค่าเงินส่งผลให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลง เนื่องจากธุรกิจและบุคคลทั่วไปต่างระแวดระวังสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่ผันผวน การอ่อนค่าของเงินกีบทำให้ลาวชำระหนี้ต่างประเทศได้ยากขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้ปัญหาเศรษฐกิจรุนแรงขึ้น ตอนที่ 5 กระแสลมการค้ากลายเป็นเปรี้ยวการขาดดุลและผลที่ตามมา ลาวต้องต่อสู้กับการขาดดุลการค้ามาอย่างยาวนาน โดยนำเข้าสินค้าและบริการมากกว่าการส่งออก ความไม่สมดุลทางการค้าเรื้อรังนี้สร้างแรงกดดันต่อทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของประเทศ และทำให้เกิดความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ปัจจัยหลายประการที่นำไปสู่การขาดดุลการค้าของลาว ฐานอุตสาหกรรมที่จำกัดของประเทศ หมายความว่าต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าที่ผลิตเครื่องจักรและเชื้อเพลิงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ การพึ่งพาการส่งออกที่แคบของลาว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทรัพยากรธรรมชาติและสินค้าเกษตรทำให้มีความเสี่ยงต่อความผันผวนของราคาน้ำมันดิบโลก การขาดดุลการค้าที่กว้างขึ้นทำให้งบประมาณของลาวลดลงทำให้ประเทศยากที่จะชำระค่าสินค้านำเข้าที่จำเป็น และชำระหนี้ต่างประเทศ สิ่งนี้ทำให้เงินกีบลาวอ่อนค่าลง และกระตุ้นเกิดภาวะเงินเฟ้อซึ่งเป็นวงจรอุบาทว์รัฐบาลลาวได้ดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้า รวมถึงการส่งเสริมการกระจายการส่งออก ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ในการผลิต และการพยายามเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามความพยายามเหล่านี้ถูกขัดขวางโดยความท้าทายเชิงโครงสร้าง เช่นโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอ การขาดแคลนแรงงานฝีมือ และอุปสรรคทางราชการ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการของเราตั้งต้นจบ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี รางกายแข็งแรงและประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ